นี่คือทีมชาติไทยที่แปลกตาที่สุด ไม่มีธีรศิลป์ไม่มีธีรทรหึไม่มีพีระดลฉ่ำรัศมี ไลน์อัพทัพช้างศึกชุดเหย้าเยือนไต้หวันและชุดตัดสินชะตาของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิได้ออกมาแล้ว ถูกใจหรือไม่ถูกใจรายชื่อไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แต่ช่วยมีเหตุผลด้วยแบบไม่ชอบคนนี้แต่ว่าเอ้ยมันก็ไม่มีคนแทนในตำแหน่งนี้แล้วก็คอมเมนต์มาให้เหตุผลกัน โดยรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ ยี่สิบสาม คน สิบเก้า คนคือชุดเดียวกันกับชุด Kings Cup ที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูหน้าเดิม สาม คนเลย ปฏิวัติคำไหมชานนท์อนุอินทร์แล้วก็กำพลปฐมอัฐกุล กองหลังมีสุพนันท์บุรีรัตน์นิโคลัสมิเคลสัน สุพันธ์ทองสง ณัฐพงษ์สายริยา อันนี้อิชิอิถูกใจนะ เรียกมา Kings Cup รอบล่าสุด สริงคารพรหมสุภะโจนาธานเข็มดีก็หายเจ็บกลับมาแล้ว อภิสิทธิ์โสรดาและศศลักษณ์ไหประโคนกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง รายชื่อกองหลังที่หลุดไปครับคือทรงวุฒิไข้ควรกับสันติภาพจันง่อม ซึ่งได้โจนาธานเข็มดีและศศลักษณ์ไหประโคนมาเติมครับสำคัญคือเอาศศลักษณ์ไหประโคนที่เล่นแบ็กซ้ายเนี่ยมาแทนตำแหน่งแบ็กขวาของสันติภาพจันง่อมเท่ากับว่ามีสิทธิ์ดันมิโคลัสมิเคลสันเนี่ยกลับไปเล่นวิงแบ็กขวากองกลางมีวีระเทพป้อมพันธ์หายเจ็บกลับมา พิธิวัฒน์ชนาทิพย์วรชิต ทิติพันธ์ เบนจามินเดวิส เสกสรรลาตีกลับมาติดชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ โชว์ฟอร์มดีมากๆกับ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็สโมสร เจริญศักดิ์วงกร แล้วก็สุภโชคสารชาติ กองกลางที่หลุดไปจากชุด Kings Cup เนี่ยคือพีระดลฉ่ำรัศมีนะที่ทุกคนถามหากันซึ่งสโมสรการท่าเรือเนี่ยรายงานว่ามีอาการบาดเจ็บ และอีกคนหนึ่งคือเอกนิษฐ์ปัญญาที่หลุดไปนะโดยได้วีระเทพป้อมพันธ์และเสกสรรลาตีขึ้นมาชุดใหญ่แทน และกองหน้า สาม คนชุดเดิมกับ Kings Cup เป๊ะๆเลยสุประชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายและก็ปรเมศอาจวิไลน่าเสียดายมากๆที่สุพนัทเหมือนตาหลุดจากทีมชาติเพราะอาการบาดเจ็บอีกแล้วไม่รู้เกมรุกชุดนี้จะเป็นยังไงนะพอขาดสุพนัทเนี่ยเหมือนขาดใจจริงๆส่วนรายชื่อที่ฟอร์มดีมีลุ้นติดทีมชาติแต่ว่าไม่ติดมาในรอบนี้นะมีกฤษดากาแมนอนันต์ยอดสังวานเควินดิโรมรัมแล้วก็พรรษาเหมวิบูลย์ส่วนตัวผมเสียดายเหมือนกันนะสี่คนที่พูดมาเนี่ยฟอร์มดีมีชื่อติดห้าสิบตัวแรกด้วยแต่ว่าพอตัดตัวเหลือยี่สิบสามคนนั้นไม่มีสักคนเลยแต่เสียดายสุดคือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะฟอร์มดีกับราชบุรีมากๆแต่มีอาการบาดเจ็บน่าจะเจอกันหลังฟีฟ่าเดย์ส่วนธีรศิลป์ธีรทรเนี่ยไม่มีชื่อข่ายห้าสิบคนตัวแรกอยู่แล้วนะผมก็เสียดายเหมือนกันแต่ว่าก็เข้าใจแล้วแหละว่าแกก็ค่อนข้างโรยลาแล้วก็ลงเล่นเต็มเก้าสิบนาทีไม่ได้ในหลายๆเกมที่ผ่านมาซึ่งไม่รู้ว่ารายชื่อที่เรียกมาจะเป็นยังไงแต่โค้ชอิชิอิไม่มีทางเลือกแล้วต้องชนะสองเกมที่เจอกับไต้หวันนี้ให้ได้เท่านั้นและยิงให้ได้เยอะๆด้วยเพราะตัวชี้วัดของโค้ชอิชิอิว่าจะอยู่หรือจะไปคือเข้ารอบไปเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้เท่านั้นโดยเข้ารอบได้ต้องเป็นแชมป์กลุ่มทีมเดียวเท่านั้นและเราอยู่ที่สองตามหลังเติร์กเมนิสถานแชมป์กลุ่มอยู่สามแต้มและประตูได้เสียเนี่ยตามหลังอยู่สี่ประตูหลังจากนี้ต้องชนะทุกเกมจริงๆนะหากแต้มหล่นแม้แต่เกมเดียวเนี่ยเท่ากับว่าเรามีสิทธิ์ตกรอบสูงและอาจจะหมดความชอบธรรมของโค้ชอิชิอิในการเป็นโค้ชของทีมชาติไทยอีกแล้วใครไปราชมังวันที่เก้านี้เจอกันได้ครับไทยเจอกับไต้หวันและไปเยือนวันที่สิบสี่เอาใจช่วยให้ทัพช้างศึกเข้ารอบเล่นเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ซาอุให้ได้กันครับ